โอ้ยโหดแท้ผู้เบา สวัสดีครับ โอ้คนดังด้วยเนี่ยเอาตีตี โอ้เนาะ <laughs> โอ้ล่ะ นะครับผม มื้อนี้มาซ้ำสูงนะพี่น้องเฮามาเล่นซ้ำสูงอีกแล้วครับ มาเบิ่งลูกไส้นะครับผมคุณล่ะ โอ้เสียงดีว่าฝีมือว่าพี่น้องเฮาเบิ่งได้ไหมล่ะ คนเนี่ย <laughs> ก็ผมมักได้จังหวะรั่วกวางนี่แหละเนาะ โอ้เป็นตะฟอนใส่เนี่ย โอ้ล่ะเป็นไหน <laughs> แน่นอนเนาะพี่น้อง มักได้จังหวะลวกของนี่แหละครับคนสองมือยังผมยังตีบ่ได้เด้นะครับผมตอนนั้นก็ไปหัดน้ำนองเอิดอยู่ ผมไปหาน้ำนองเอิดผมก็ตีบ่ได้นะครับพี่น้องเฮาเก่งอยู่เลยผู้เพิ่นตีกลองเป็นนะแต่ว่านี่ตีมือเดียวนะครับผมสุดยอดอีหลี น้องปอนมีเพจแล้วเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวผมมาติดตามผลงานว่าเพจน้องปอนไปฮอดไสแล้วนะครับผม เอาเดี๋ยว โอ้ สุดยอดสุดยอด